สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Happy Family อีกแล้ว
Happy Family.
วันนี้นะครับ เราก็จะมา แกะนางกันนี่นางชื่อมอลลี่เมกาสเปซนะแก นางเป็นมอลลี่ ฉันอยากได้ตัวเนี้ย อยากได้ตัวเนี้ยสีดำ เออ มันจะมีไหมหรือว่าจะได้ตัว secret อะไรอ่ะแก เออปะมาแกะกันเราซื้อมาสองกล่องนะ มีสติกเกอร์อยู่ไม่เป็นไร วางไว้ตรงนี้ มา แกะเลยนะ
Speed by two.
เฮ้ยจะได้ตัวอะไรอ่ะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้นานมากนะจ๊ะเพราะว่ามันมีแค่สองอัน ที่คิดว่าตัวอะไรอ่ะ มันเหมือนกันแทบตัวเลยอ่ะ เหมือนกันแทบทุกตัวเลยเดี๋ยวขอลองจับจับดู แต่หูสั้นนะคิดว่านะ จะเป็นสีนี่หรือเปล่าเนี่ยไอ จะเป็น
Speed by two again.
อันไอข้างบนนี้หรือว่าจะเป็นสองตัวนี้เพราะสองตัวนี้หูยาวหรือว่าจะเป็น secret มาดูกัน แทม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  เราจะให้ทุกคนดูก่อน นี่นะทุกคน หนึ่งสองสามเฮ้ย น่ารักอยู่นะแกดูดิ เฮ้ยแก ดูดิ นางเปิดหน้ากากได้ด้วยอ่ะยู เฮ้ย เฮ้ย มา แก พี่การ์ดเนี่ย ตัวแรกแกดูตัวแรก แก แล้วคืออะไรรู้ไหม มัน เดี๋ยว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  มันคือตัว secret เพราะว่าในนี้มันไม่มี นี่แกตื่นเต้นแก อ่า เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นางสวยนะ แกดูดิ แล้วพอนางเปิดหน้ากาก เฮ้ย น่ารัก วิมีคาบเหรอไม่ใช่ อันนี้มันคือแบบ ดาวแบบ มันเหมือนมันแบบ เออ ไม่รู้อะแต่มันแบบน่ารักมาก อ่ะตัวแรก ตัวสุดท้าย อุ้ยมันมีของอ c เซสซอรี่อะไรอุ้ยมันมีอ c เซสซอรี่ นี่ไง accessory มันเป็นปืนอะ มันเป็นปืน ปืน แกแสดงว่ามันขยับแขนได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เป็นโมเดลที่แบบ เก๋กูดอะ ฉันไม่เคยแกะมอลลี่มาก่อนเลยนะ จะทำไมเนี่ย แกะไม่ออก อุ๊ย ยากจัง มันตะมูตะมีอ่ะ แกดูดิ ฉันจะแล้วมันใส่ยังไง อุ้ยน้องคือแบบถือปืนอ่ะน้องถอดแว่นหน่อยลูก อ่ะน้องก็หันข้างไปเลยหนึ่ง เอาขยับหัวไม่ได้โอเคเดี๋ยวมันแตก กลัวนะ น้องถือปืนเอ้ยเก๋กูดอ่ะ เออเออเออตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวอะไรนะ เธอคิดว่าจะได้ตัวอะไรอ่ะโอเคมา เอ้ย ไม่ดูการ์ดนะผม เฮ้ย ไอ้การ์ดจะออกมานะ จะดิ ไม่ใช่ทุกคนเออไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่มันมีช่องดูแต่เราก็ไม่ดูเราแกะเลย เชื่อ ให้แกดูก่อน ตัวนี้ ตัวนี้มันคือตัวอะไรสามอุ้ย สามสองหนึ่ง สีแดงว้าวสีแดงแรงฤทธิ์นางแก สกรีเสร็จสกรีเสร็จแล้วหนึ่ง อุ้ยได้ตัว secret อันเดียว อุ้ยแกถือว่าเก๋นะ ไหนมี เอส เอส ไหม accessory มีการ์ดแกดูดิ อื้อหือสวยเลิศชัดกระจายค่ะ A Wonderful Adventure Tour อุ้ยนางมีปืนด้วยเหรออืมมันมีปืนทุกตัวเลยเหรอ ดูดิ อ๋อใช่แกมันมีปืนทุกตัว ฉันอยากได้เหมยหลินแพนด้าตัวเนี้ยตัวสีดำเนี่ย ที่ฉันพูดไป นี่แหละ เฮ้ยแต่ก็เก๋กูดนะอุ้ย ได้ละ ได้ละแกสวยอ่ะ เฮ้ยถุงมือนางขยับได้ด้วยเหรอหรือว่ามันพัง ไหนขอดูของมอลลี่ตัวนี้สิ อ๋อถุงมือมันขยับได้โอเคโอเค เฉียวนึกว่ามันจะพัง ใส่ไม่ได้แล้วอะ แกใส่ยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยนะ มันใส่ยังไงอะ เฮ้ยแต่มันสวยอะมันเก๋แบบ แกรายละเอียดมันคือโอเคนะ อุ้ย น้องร่วงไปแล้ว เออแกสวยเก๋พูดดีมาใส่แบบนี้บ้าง อุ้ยอันนี้ใส่ได้พอดีเลย แสดงว่าอันนั้นอะไม่ได้พอดี อ๋อถุงมือมันใหญ่ไง แต่ก็ต้องถุงมือนั้นไม่ แกดูดิน้องน่ารักมาก อุ้ย ฮือทำไมอะทำไมปืนมันใส่ไม่ได้อะ ปืนตัวนี้มันใส่ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะน่ารักนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง บี ที เอ้ย Happy Family ด้วยนะ ไปก่อนนะบาย